สวัสดีครับวันนี้เกษตร คิมหันนะครับ ก็จะพานะครับ กลุ่มคนเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับมาดูหอยเชอรี่สีทองเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับ จะพามาดูนะครับในบ่อ ผ้าใบนะครับสีดำที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ ก็จะมีหอยเชอรี่สีทองนะครับ เป็น รุ่นนะครับที่ ผมได้เพาะไว้เป็นเปลือกสนิมนะครับเปลือกสนิมนะครับ นี่ครับเป็นชุดสนิมทั้งหมดเลยนะครับก็มีตัวเล็กตัวใหญ่ผสมกันไปนะครับ ก็ใช้หลายมุมนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ใช้ระดับน้ำที่สูงกว่านะครับซึ่งบ่อวงกลมนั้นผมจะใช้น้ำ10 เซน แต่อันนี้ผมจะใช้น้ำครึ่งบ่อนะครับเพื่อนะครับ ทำการครับ ให้หอยนะครับ ได้นะครับ มีพื้นที่เยอะนะครับแล้วก็ ทำให้หอยนะครับ ขยายตัวเร็วนะครับซึ่งผมจะให้ดูนะครับบริเวณรอบๆนี้นะครับ นะครับ จะเห็นนะครับหอยเชอรี่สีทองนะครับ ค่อนข้างที่จะหนาตานะครับ ทำให้นะครับหอยเชอรี่สีทองนั้นขยายตัวเร็วนะครับ รุ่นนี้เป็นพ่อพันธุ์หนุ่มสาวแล้วนะครับนี่ผมยังไม่ได้แยกออกนะครับซึ่ง ต้องบอกเลยนะครับว่า หอยพ่อแม่พันธุ์หนุ่มสาวนี้นะครับ สามารถนะครับขึ้นไข่นะครับได้แล้วนะครับ ก็เป็นการขยายพันธุ์อีกแบบวิธีหนึ่งนะครับที่ง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ นี่ครับเลี้ยงในบ่อผ้าใบนะครับอันนี้เป็นผักตบชวานะครับที่ผมให้ไปนะครับ ผักตบชวาก็จะ มีลักษณะแบบนี้นะครับซึ่ง หอยก็จะกินไปนะครับ เป็นอาหารหอยและเป็นที่พักพิงของหอยด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสุดยอดเลยนะครับ ก็จะให้ดูในหลายมุมนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้ครับ จะเห็นตัวหอยเล็กๆนะครับ นี่นะครับ ซึ่งถ้าเรา ใช้น้ำเยอะนะครับน้ำก็จะ ใช้น้ำให้เยอะนะครับน้ำก็จะ ใสนะครับแล้วก็ ไม่มีอาการ เน่าเหม็นนะครับน้ำ ถือว่านะครับนี่ครับ ถือว่าน้ำนะครับก็มีความสำคัญ มากเลยทีเดียวในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ นี่นะครับ หอยนะครับ ให้ดูบริเวณรอบๆบ่อนะครับนี่นะครับบริเวณรอบๆบ่อ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งบ่อผ้าใบนี้นะครับผมได้นะครับ ทำบ่อนี้ไว้นานแล้วนะครับ ก็เห็นว่าบ่อก็ยังมีความเหนียว แล้วก็มีความแน่นเหมือนเดิมนะครับ ให้ดูบริเวณรอบๆบ่อนะครับ ก็ ต้องบอกเลยนะครับว่าหอยเชอรี่สีทองนี้นะครับ ชุดนี้ ก็เป็นชุดที่ผมได้เพาะไว้ตั้งแต่นานแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูตัวนี้ครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับอยากเลี้ยงนะครับอยากเลี้ยงอยากศึกษานะครับ เกี่ยวกับหอยเชอรี่สีทองนะครับ ซึ่งตอนนี้ตลาดต้องการสูงนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับสมาชิกนะครับได้ ลองเลี้ยงดูนะครับลองเลี้ยงดูนะครับ เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวหนึ่งครับก็เลี้ยงไว้นะครับเพื่อเป็นอาชีพเสริมหรือว่าดูเล่นไว้ก็ได้นะครับ ซึ่งเกษตร คิมหันนี้ครับก็จะมีให้เพื่อนสมาชิกได้ ชุดทดลองนะครับทดลองเลี้ยงนะครับหรือว่าจะเป็นนะครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่แบบ อาชีพเลยก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งทางเราก็มี หอยครับจัดส่งให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือสนิมทั้งบ่อเลยนะครับสนิมนะครับ ส่วนเชอรี่สีทองก็อยู่อีกบ่อหนึ่งครับซึ่งผมจะแยกไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ หอยนะครับปนกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับได้นะครับ ลองดูเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าจะเลี้ยงแบบไหนนะครับอันนี้คือผมเอาอ้อยใส่นะครับเพื่อบำบัดน้ำเสียนะครับอ้อย มีส่วนดีนะครับ นี่ลงไว้นานแล้วนะครับหอยสังเกตดูหอยครับหอยก็จะกินนะครับ อ้อยนะครับแล้วก็ยึด เกาะได้ด้วยนะครับก็ถือว่านะครับเป็น อีกนะครับวิธีการหนึ่งที่ให้หอยนะครับพักแล้วก็ได้มีวิธีการนะครับแบบ ทำให้หอย ได้ยึดเกาะนะครับแล้วก็ได้กินอ้อย ไปตัวด้วยนะครับ สำหรับนะครับคนที่ อยากหาวิธีการนะครับทำแบบนะครับ เกษตรหันนะครับก็คือนำอ้อยมาครับครึ่งหนึ่งแล้วก็มาผ่าลง แล้วก็เทลงเลยนะครับ เทลงหอยเลยนะครับ หอยก็จะเกาะ นะครับซึ่งผมได้ทำคลิปวิดีโอนะไว้แล้วนะครับการ เอาอ้อยให้หอยเชอรี่กินนะครับก็ ถือว่านะครับหอยก็ตอบโจทย์ดีนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำนะครับก็จะไม่เสียนะครับบำบัดน้ำเสียได้ด้วยนะครับ นี่ผมทำไว้ตั้งนานแล้วนะครับนี่ เพื่อนสมาชิกที่สงสัยนะครับ ก็ดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับว่าอ้อยนี่ครับสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับเกษตร คิมหันก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกด Subscribe ครับกดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
เหลือนี่ เหลือนี่ ก็คือ3,600ซื้อหมด2,400